ท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยก่อนแล้วกันนะคะ Excuse me, oh, you have the translation? Okay, so I can speak in Thai. Okay. <laughs> ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน กับบริษัท HUAWEI เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดในวันนี้ ตามที่มิสเตอร์เอเบลเพิ่งพูดไป ว่าท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลนั้นได้กำหนดนโยบาย Thailand 4.0 ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ในทุกๆมิติ สิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือเทคโนโลยีนวัตกรรม ที่จะต้องได้รับการปฏิรูปไปควบคู่กัน ซึ่งการสร้างกำลังคน หรือกำลังแรงงานที่จะมีความรู้ด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านดิจิทัล จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายของ Thailand 4.0 ได้ นอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรียังให้ความสำคัญกับการพัฒนาฝีมือแรงงาน กับการสร้างทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทย ท่านจึงได้ มอบนโยบาย และกำหนดให้กระทรวงแรงงานนั้น ได้ปรับตัวจากกระทรวงทางสังคม ซึ่งในอดีตดูแลในเรื่องของสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ให้กลายเป็นกระทรวงทางเศรษฐกิจ ซึ่งหัวใจของการที่กระทรวงแรงงานจะกลายเป็นกระทรวงทางเศรษฐกิจได้ ก็คือการทำงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่จะต้องไปร่วมมือกับ ภาคีเครือข่ายทั้งหมด ในกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการสร้างกำลังคนตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตั้งแต่ระดับประถม มัธยม อาชีวศึกษา มหาวิทยาลัย จนมาถึงในสถานประกอบการ กระทรวงแรงงานจึงต้องเข้าไปร่วมงานกับทุกๆหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เมื่อสักครู่ในห้องประชุมที่เราได้หารือกันไปได้เล่าให้ฟัง ไปบ้างแล้วนะคะว่าเรามีคณะกรรมการ พัฒนาฝีมือแรงงานและประสานการฝึกอาชีพแห่งชาติ ที่เรียกย่อๆว่าคณะกรรมการกพรปช เป็นระดับชาตินะคะท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แต่ท่านได้มอบให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับกระทรวงแรงงานท่านก็คือท่านรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานคณะกรรมการกพรปช เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะกรรมการชุดนี้ แล้วก็ได้มีมติสำคัญ2เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1ก็คือ การวางแผน พัฒนากำลังคนเพื่อรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายทั้ง 12 อุตสาหกรรมใน New S Curve ซึ่งจะนำไปสู่ Thailand 4.0 นั่นเอง หนึ่งใน 12 อุตสาหกรรมเป้าหมายก็คืออุตสาหกรรมดิจิทัล และอันที่จริงแล้วอุตสาหกรรมดิจิทัลคงจะไม่ได้แยกออกไปแบบ stand alone เพราะว่าจะต้องเป็นองค์ประกอบหนึ่งในทุกๆอุตสาหกรรมที่จะทำให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ อันนั้นเป็นข้อสรุปข้อตกลงร่วมกันในคณะกรรมการกพรปช.อันที่1ก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาและจะได้มีการวางแผนการพัฒนากำลังคนอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพื่อรองรับ 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ตรงนี้นี่เองที่ทางHUAWEIจะได้เข้ามาร่วมมือกับเรา ในการพัฒนากำลังคน ซึ่งได้เริ่มไปแล้วจริงๆก่อนที่เราจะมีการลงนาม ข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ได้เริ่มมีการอบรมไปแล้วในหลักสูตรแรกตั้งแต่วันที่ 19 คือวันจันทร์ที่ผ่านมา และเดี๋ยววันนี้ผู้สำเร็จการอบรมก็จะได้รับวุฒิบัตรนะคะ อันนี้เป็นผลลัพธ์อันหนึ่งที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วจากความร่วมมือของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกับทางบริษัท HUAWEI เป็นหลักสูตรในเรื่องของการติดตั้งระบบสัญญาณ 5G แล้วก็ 4G ด้วยนะคะเพื่อรองรับ เครือข่ายโทรคมนาคมที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ข้างหน้า แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ 300 คนภายใน 3 ปีที่จะมีการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ นอกจากนั้นในแผนดำเนินการ ก็ยังมีหลักสูตรอื่นๆอีกที่จะพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทHUAWEIกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ย้อนกลับไปที่คณะกรรมการกพรปช.นอกจาก ข้อตกลงที่จะวางแผนกำลังคนรองรับอุตสาหกรรมใน S-Curve แล้ว ก็ยังมีอีกข้อตกลงหนึ่งที่สำคัญก็คือการให้โอกาส ในสังคมไทย ครั้งวันที่ 1 ตุลาคมเราเริ่มพิจารณาในเรื่องของการดูแลผู้พิการก่อน เรามีผู้พิการอยู่ในประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนกับทางกระทรวงพม.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีทั้งหมด 2,50,000 กว่าคน อยู่ในวัยแรงงาน 800,000 กว่าคน เรามีกฎหมายพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ซึ่งได้กำหนดให้สถานประกอบการจะต้องจ้างผู้พิการเข้าทำงาน ถ้ามีลูกจ้าง 100 คน ก็จะต้องจ้างผู้พิการ 1 คนในอัตราส่วน100 ต่อ 1 อันนี้กำหนดไว้ในมาตรา 33 ของพระราชบัญญัติกฎหมายฉบับนี้ ถ้าไม่จ้างผู้พิการเข้าทำงานในอัตราส่วน100 ต่อ 1 ก็จะมีมาตราที่ 34 ที่บอกเอาไว้ว่าถ้าไม่สามารถจ้างได้ก็ให้จ่ายเงินเข้ากองทุน เพื่อไปพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ แต่ถ้าไม่สามารถปฏิบัติตามทั้งมาตรา 33 และ 34 ได้ก็จะมีมาตรา 35 ที่เปิดโอกาสให้สถานประกอบการนั้นใช้ทางเลือกอื่น ในการที่จะดูแลผู้พิการ เช่นหาสถานที่ให้เขาสามารถทำอาชีพค้าขาย หรือไปพัฒนาอาชีพให้กับเขานะคะทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ปรากฏว่า จากข้อมูลที่ปรากฏทั้งมาตรา 33 34 35 ตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมานี้ สามารถดูแลผู้พิการที่อยู่ในวัยแรงงานได้เพียง 69,000 คน แปลว่ายังมีผู้พิการอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการดูแล เมื่อมีการประชุมคณะกรรมการกพรปชจึงได้มีมติที่จะมีการตั้งอนุกรรมการร่วมระหว่างกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะไปศึกษาหาแนวทางในการที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้พิการให้เขามีอาชีพมีรายได้และมีชีวิตที่มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคนปกติ นะคะ โดยเบื้องต้นจะใช้เงินจากกองทุนพัฒนาผู้พิการนี่แหละมาช่วยฝึกอาชีพให้เขา เพราะว่าผู้พิการอาจจะไม่สะดวกที่จะทำงานในสถานประกอบการ จำนวนหนึ่งก็สามารถที่จะประกอบอาชีพอิสระได้ และจำนวนหนึ่งในนั้นก็อาจจะต้องใช้ความรู้ทางดิจิทัลเข้าไปช่วยเขา ให้เขาสามารถประกอบอาชีพอิสระที่เขาสนใจ ก็เลยอยากจะฝากเรียนทางHUAWEIเอาไว้ว่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่HUAWEIจะมาร่วมกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ในการที่จะช่วยให้โอกาสกับแรงงานกลุ่มเปราะบาง อันนี้เป็นแค่ 2 มติเบื้องต้นก่อนแต่เรายังมี ความตั้งใจที่จะ เข้าไปช่วยเหลือในอีกหลายกลุ่มเปราะบางด้วยกัน นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในเรื่องของ S-curve เนี่ย มันเป็นการสร้างแรงงานคุณภาพเข้าสู่อุตสาหกรรมให้มีทักษะสอดคล้องกับที่อุตสาหกรรมต้องการ และในขณะเดียวกันยกระดับแรงงานที่อยู่ในตลาดแรงงานอยู่แล้วไป upskill เขาหรือไป reskill เขาให้เขามีทักษะ ตรงกับที่นายจ้างต้องการตรงกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป จึงได้มีอนุกรรมการชุดนั้นขึ้นมา ก่อนเป็นเรื่องของการสร้าง แล้วก็เป็นเรื่องของการยก เรื่องของผู้พิการเป็นเรื่องของการให้โอกาสกับกลุ่มเปราะบางทุกๆกลุ่ม จึงจะเห็นได้ว่ากระทรวงแรงงานในการที่เราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินไปข้างหน้าได้เราจำเป็นจะต้องทำทั้ง ข้างบนและข้างล่างไปพร้อมกันข้างบนก็คือเรามองไปที่อุตสาหกรรมในอนาคต 12 อุตสาหกรรมเป้าหมายอย่างที่ว่า เราก็วางแผนกำลังคนให้รองรับเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ในขณะเดียวกันเราต้องเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ระดับล่างด้วยที่เศรษฐกิจฐานราก ซึ่งกระทรวงแรงงานเองมีหน่วยงานอยู่ทุกๆจังหวัด กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มีสถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานในทุกจังหวัด เราจะเข้าไปช่วยประชาชนชุมชนวิสาหกิจชุมชน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและตรงนี้นี่เองที่ได้หารือกับท่าน CEO เอเบลนะคะว่าเราจะทำหลักสูตรร่วมกันและอาจจะไม่ใช่แค่หลักสูตรอาจจะเป็นเทคโนโลยีอื่นๆอีกที่เราจะไปร่วมมือกันทำว่าจะทำยังไงให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนต่างๆเขาดีขึ้น อาจจะไม่ได้มีจำกัดแค่ออกไปสอนเขานะคะ เราอาจจะเอาโอกาสอื่นๆไปมอบให้กับเขาด้วย อย่างที่เราคุยกันก็คือ ภาคการเกษตร เรามีแรงงานอยู่ในภาคการเกษตรเยอะมากทั่วประเทศไทย และส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบ ซึ่งยังไม่ได้รับการดูแล เท่าที่ควร เราก็จะร่วมมือกันกับHUAWEIไป สร้างให้เขาเป็น smart farmer ใช้เทคโนโลยีที่HUAWEIมี และความรู้ที่HUAWEIมีไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรไทย แล้วก็ทำให้เกษตรกรไทยนั้นสามารถที่จะ มีอาชีพเกษตรกรต่อไปแบบที่ต้นทุนเขาจะได้ลดลง มีรายได้สูงขึ้น และมีชีวิต ที่ดีขึ้น อันนั้นเป็นความหวัง สำหรับตัวแหม่มเองที่เข้ามารับหน้าที่ที่กระทรวงแรงงานนี้ คืออยากจะทำให้ชีวิตอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทั่วทั้งประเทศไทยนั้นดีขึ้น แต่เราทำเองไม่ได้ กระทรวงแรงงานทำเพียงลำพังไม่ได้ เรามีข้อจำกัด ในเรื่องของทั้งงบประมาณทั้งกำลังคน เราจึงต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ที่สามารถจะมาร่วมกันได้ทั้งหมดและวันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาคีเครือข่ายสำคัญ ก็คือบริษัทHUAWEIที่พร้อมจะมาจับมือกับเรา เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ด้วยกันที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าเป็นประชาชนคนไทยแต่อย่างที่ เอเบลก็รู้มันเป็นคนจีนจริงๆแล้วโดย สายเลือด อากงอาม่ามาจากประเทศจีนหมด ในประเทศไทยก็มีอีกหลายคน ที่เป็นเชื้อสายจีนอยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะ อยู่กันทั่วทั้งประเทศไทย ฉะนั้นHUAWEIเข้ามาเนี่ยก็คือมาช่วยพี่น้องลูกหลานคนจีนที่อยู่ในไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เช่นเดียวกัน การให้โอกาสทางการศึกษา ทำให้ ลดความเหลื่อมล้ำ ของความรู้ทางดิจิทัล อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้น ซึ่งเราจะทำหลักสูตรแบบนี้ร่วมกัน เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นก็คือเกิดความเหลื่อมล้ำ ความแตกต่างระหว่างคนที่เข้าถึงความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับคนที่เข้าไม่ถึง เราก็จะทำหลักสูตรเหล่านี้ลงไปให้ความรู้ ให้ทั่วถึงเพื่อที่จะปิดช่องว่างตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ กับอีกอันหนึ่งก็เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องในภาคการเกษตร และพี่น้องในชุมชนห่างไกล เอาเทคโนโลยีเข้าไปให้เขา เอาความรู้เข้าไปให้เขา อันนี้เป็นความหวังว่าจะได้ร่วมมือกันทำงานร่วมกันในอีกหลายๆมิติ ทราบว่าในเบื้องต้นเนี่ยได้มีการวางแผนว่าจะเริ่มจากสร้างแม่ไก่ก่อน คือสร้างครูฝึกไปสอนความรู้ด้านดิจิทัล แล้วก็ให้แม่ไก่นี้ออกไป แพร่ความรู้ให้กับลูกไก่ให้เพิ่มขึ้น ก็หวังว่าเราจะได้สร้างแม่ไก่ในสาขาต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญคือสาขาภาคการเกษตรด้วย ก็ฝากทางHUAWEIไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ เพราะทราบว่าHUAWEIเองก็มีเทคโนโลยีที่จะช่วยเกษตรกรได้เยอะอยู่ เราคงจะได้ถือว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเท่านั้นที่เรามาจับมือกันแล้วก็ คอมมิตร่วมกันสัญญาใจกันว่าเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเป็นอย่างสูง